เป้าหมายว่าทำไมผมต้องมาตั้งบริษัทเนี่ยนะครับ เป้าหมายอย่างที่หนึ่งคือ เรามีสิทธิ์เต็มที่ที่เราจะทำอะไรตามที่เราอยากทำอะไรที่มันไม่ถูก เราจะไม่ทำที่เราเคยเห็นมาจ่ายเงินลูกน้องไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ strategy ในการดิวอย่างเงี้ยเราไม่เอา นะเราจะทำแบบ professional อันที่สองถ้าเราทำผมก็คุยกับน้องๆที่หุ้นกันเนี่ยนะรายได้ต่อปีเนี่ยนะเฉลี่ยแล้วนะ ไม่น้อยกว่าที่เราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยเราถือว่าเรา success แล้วถูกไหมทีนี้พอมาตั้งบริษัทเล็กๆเนี่ยผมว่าชื่อเสียงผมขายได้นะแต่เราไม่สามารถไปรับงานราชการได้ เพราะเราไม่มีผลงานราชการถูกไหม
ครับ
จะไปทำงานรับเหมาก่อสร้างทางก็ไม่ได้ งาน civil work หนักๆมันลงทุนเยอะถูกไหม
ครับ
รถเกรดตัวกันเป็นล้านๆรับงานอาคารดีกว่ามันลงทุนน้อยดี
ครับ
นะฮะมันก็หันมาทางด้านนี้
คุณ